คัด
เฮ้ย คุณทำอะไรคุณเป็นใครมาสั่งคัด
ไม่ต้องเล่นแล้วปล่อยมือนะ
อ้าวแล้วคุณเป็นใคร
ผมไม่ถามคุณคุณไม่ต้องถามผม
ผมผู้กำกับกองถ่ายที่นี่นะ
แล้วถ่ายก็ถ่ายทำไมต้องเขารูปด้วยเล่า
หาเรื่องหรือไง
ถ้าอยากรูปนะไปถนนเซี่ยงไฮ้เลขที่195มีผู้หญิงให้รูปทำยิ่งกว่ารูปก็ได้ไป
นี่คุณมาทำไมจะถ่ายหนังอยู่นะ
เจ้ามิงก็ฉวยโอกาสกับคุณนะเลย
แอปเปิลอย่าไปฟังเขานะเรากำลังแสดงหนังด้วยกันอย่าไปสนใจ
ผมไม่ได้ใส่ความนะผมได้ยินเขาพูดอ่ะ
เลิกได้แล้ว กลับกันให้หมดเลย
ผู้กำกับฉันแสดงได้นะคะ
ไม่ต้องแล้วอย่าเป็นดาราจับโน่นจับนี่ก็ไม่ได้ผมไม่กลัวใจคุณเลย
ผู้กำกับ
เรียกเขาทำไมเขาไปแล้ว
กว่าจะได้งานทำแล้วตาแทบกระเด็นคุณทำพังหมดเลยเห็นไหม
เขาแต่อ่างคุณนี่นะ
ฉันเป็นนักแสดงนี่นานิดหน่อยก็ยอมได้ก็ยอม
อะไรคุณยอมเขาจับโอ้พรุ่งนี้เขาชวนคุณไปทำอย่างอื่นคุณก็ยอมเขาอีกสิ
คุณเป็นคนยังไงอะพูดจาไม่ดีเลยอยากให้คำอย่างนั้นจริงอะเหรอ
เฮ้ยกลัวคุณละทำคุณบูชาโทษแท้ๆเลย นี่คุณหาอะไรอ่ะ
คอนแทคเลนส์นะสิ
สองอันหรืออันเดียวอ่ะ
อันเดียว
หาเจอละ
อยู่ไหนอะ
แม้แต่
โถ่เอ้ยทำไมต้องสวยทุกครั้งที่เจอคุณนะ
ดูคุณไม่ดีเองขอโทษผมอ่ะ
ฉันหางานทำเพื่อความอยู่รอด ทำไมต้องเป็นอย่างนี้อะ
เอา ดูอะไรเล่าแค่หางานแสดงเท่านั้นเนี่ยอะ แสดงหนังเนี่ยมันก็เหมือนคุณหาที่จอดรถนะเขาให้บัตรคุณแสดงว่ามีที่จอดรถแต่ไม่รู้ชั้นไหนเท่านั้นน่ะได้บัตรแล้วคุณก็เวียนไปเรื่อยๆนะมีที่จอดเยอะแยะที่ไหนว่างพอจอดแล้วก็จอดอยู่ไหม
เป็นปรัชญาได้ยังไงอะ
ผมก็จำขี้ปากเขามาพูดอีกทีนึงอะไม่เคยฟังดีเจแซมพูดเหรอเขาฮะโธ่นี่ก็ไม่ดีเจนะเอาใส่เสียงเล่านิทานเฉพาะเสียงเขาขายได้นะทุกวันนี้มีหลายคนที่ฟังปรัชญาเขาแล้วก็เอาไปใช้อะ
ฉันนี่เก่งเลยเนอะ
ไม่หรอกเราไม่ได้เป็นมาแต่กำเนิดค่อยเป็นค่อยไปหาประสบการณ์ค่อยๆเรียนรู้อีกหน่อยมันก็เก่งเองอะนะ ฮะ
คือเป็นคนดีจริงๆ
กว่าจะมาเป็นคนดีได้อะ โดนฟ้าผ่าแทบแย่เป็นไงคุณเดินได้ไหมผมไปส่งหรือจะนั่งคนจนรากงอกนะฮะ คุณไปกันเถอะ